จากหอมเรามาเมลอน
แล้วก็ไปหอมอีก
เดี๋ยวเราก็กลับไปหอมอีก
มาได้ไหม
ว่าอยู่ไปซอยงานคือบ่ได้เงินจังเที่ยวมันจะไปลอยขาดด้วยกัน
วางแผนไปยักสองร้อยไหม
เต้ากินซะได้ล่ะเรา
นี่ยังท่านเลี้ยว
ก็เศร้าหลาบ่ได้ย่างกินดอกมันเหี่ยเนาะ มันก็เศร้ากินเดี๋ยวล่ะเนาะแจ็ค
เลี้ยงจัดไหมเฮา
กินแต่ว่าเพิ่นเลย
เกี่ยวไหม
ไอ้วันเนี้ยเขาเก็บไปง่ายกว่า
เดี๋ยว
ยา ยามันยัง หกแล้วมาเอาหก แม่ค่ะ หก
หกอีกกันเดียวต้นน่ะ
เอาอีกหก กินยาไป ยาคุยอ่อนนั่น
เอาแพ้กันเบิ่งแหน่
พักก่อนดิครับจะไป
ไอ้มานี่ ไอ้มันนี่ สี่สี่เขาสี่ปี ไอ้นี่กี่มูกของเขาจะเขียน
อ่าได้ไหม เป็นแน่ตั้งแต่เสร็จ
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
เอาแบบเหมาดู
โอ้ ยาขอ
แสดงว่ามันไม่มีตังค์ซื้อกล่องแล้วนี่
เฮ้ยโรงงานที่ไม่ทันจะไม่โทษมันโรงงาน
ตังค์ซื้อรถทางนี่หมดแล้วนี่
เอาเฮ็ดแม่ยืนนี่ยังวะเนี่ยโอ้ย
เก็บเก็บหลักฐานเลย
เก็บหลักฐานไว้ด้วยเนี่ย เบิ่งเด้อเฒ่าแก่
เนี่ย
ยัง บ่อึด มีเจียวก็มีผัดก็มี
ยังกินยังหลายเลย
อ้อมเนื้อขัวหมู ไป อืม เกรงใจอยู่หัน
มาได้ไหม
กินน้ำเนี้ยอยากได้เลย
ใส่ใส่รีวิวเนี่ยรีวิวยามกินนะ
หมดแล้วบ่
โอ้ยบ่หน่วยเละๆเนาะ
จากคุกมากกรอบนอกนุ่มในเอาเถอะ
มันไม่ให้กินบ่
ไม่ได้เละ
ได้กินแล้ว
อันนั้นมันเนาะมันเละด้วยนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
ทั้งเห็ดทั้งกินทั้งขาย
ผมมาอยากเข้ากล้องเนี่ย
ผมได้มาได้เปลี่ยน
อยากเข้ากล้องเลย เบียร์
เอาแม่แต่แรกเอาไหมเอาไหม
บอออกมือนั่น ก็
ต่อให้ก่อนมันหลายพด
ไม่เย็นว่าเอาออกแล้วไปเดี๋ยวนั้น
อะไรครับ
ตัวเบี้ยเขาบอกว่าเบี้ยทำหมดแล้ว
ลืม
ลืมออก
แล้วแจกหรอกแกงแกน้ำอุ่นกินให้เขาว่า
กินไม่เข้าละ
อยากคือเขา แม่คือเอาน้ำคือเอา
หมดแล้วบ่
หมดเลย
ไปเหมาหอมต่อในห้องน่ะ อีหลี ได้พูดได้สามสิบโอ้
มือใหญ่ๆเนี่ยจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอเดียว
แต่ที่หอไม่แจกก็เหมือนเราเรา
ผมเอาบ่
ลูกนี่พี่เนอะ
ห้าได้
ครับ
หกนั่นนะ
เหมือนที่ดีเลยโอ้น้ำเทน้ำเขาหรอก
โอ้ยจะไปคิดแบบนั้น
คิดแบบไหน
โอ้ยคุ้มเนาะกองเนาะคุ้มเนาะ คิดง่ายโพด ระดับเจ้าพ่อเงินล้าน แม่น
อ่าวันนี้มาสองคนอีกแล้วบอก
ร้อนแล้วครับ
อีกคนไปไหน
ไผก็มีสองคนจะได้เด้อ
มันก็สบาย
คุยแล้วบอกแจ็ค คุยแล้วบอก
สองเหรียญด้วยนี่สองเหรียญไปเลย
เอากล่องมาทำไมนี่ เอากล่องอะไรมา โอ้ นายจ้างเจ้า
อยากบอกอยู่
กินแตะเสียบไปหมอนั่น